ทำไมกระเพาะปลาเก่าถึงมีมูลค่าหลายล้าน กระเพาะปลาน้ำแดงคงเป็นอาหารที่ถูกใจของใครหลายๆคน ด้วยความหนุบหนับของเนื้อกระเพาะปลา ปรุงเข้ากับส่วนผสมอย่างหน่อไม้ซีอิ๊วและพริกไทย แต่รู้หรือไม่ว่ากระเพาะปลาที่เรานิยมรับประทานกันนั้น ไม่ได้มาจากส่วนกระเพาะของปลา แถมบางชนิดมีราคาต่อกิโลกรัมแต่หลัก10 ล้านบาทกันเลยทีเดียว แท้จริงแล้วกระเพาะปลามาจากส่วนไหน แล้วทำไมกระเพาะปลาถึงมีราคาหลักหลายล้านบาทได้
จริงๆ แล้วกระเพาะปลานั้นมีชื่อในภาษาแต้จิ๋วว่าหือเผียซึ่งแปลว่าถุงลม มีหน้าที่สำหรับควบคุมการลอยตัวของปลา พูดง่ายๆ ก็คือเป็นอวัยวะที่ช่วยปลาสำหรับการว่ายน้ำนั่นเอง โดยปกติแล้วเราจะเห็นได้ว่ากระเพาะปลานั้น มักเป็นวัตถุดิบสำหรับประกอบเป็นอาหารอย่างเช่น กระเพาะปลาน้ำแดงหรือว่ากระเพาะปลาผัดแห้ง แล้วคำถามที่ตามมาก็คือทำไมมันถึงแพง ถ้าเราจะหาคำตอบกันก็คงต้องไปดูแหล่งที่มีการบริโภคกระเพาะปลามากที่สุดในโลก นั่นก็คือประเทศจีน สำหรับประเทศจีนนั้นกระเพาะปลาเป็นสิ่งที่ผู้คนบริโภคกันมาอย่างยาวนาน
ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังหรือประมาณกว่าพันปีที่แล้ว โดยในตำราจีนนั้นมีการบอกว่า กระเพาะปลามีสรรพคุณอย่างเช่นบำรุงเลือดตับและไตเลือดลมไหลเวียนดีเพิ่มกำลังวังชาเพิ่มอายุวัฒนะและอื่นๆอีกมากมาย ด้วยเหตุผลนี้เองทำให้กระเพาะปลาได้กลายมาเป็นหนึ่งในเครื่องบรรณาการจากหัวเมืองชายฝั่งทะเล ที่ถวายให้แก่ฮ่องเต้และเป็นสิ่งที่ชาวบ้านทั่วไปนิยมรับประทานในช่วงโอกาสพิเศษ อย่างเช่นวันเกิดวันตรุษจีนหรืองานแต่งงาน ในเวลาต่อมาก็ประเพณีที่คนจีนส่วนใหญ่นั้นเลือกที่จะเก็บกระเพาะปลาเหล่านี้เอาไว้ เพื่อให้ลูกสาวหรือว่าลูกสะใภ้ของตัวเองได้ทานตอนช่วงตั้งครรภ์เพราะเขานั้นมีความเชื่อว่ากระเพาะปลาจะเป็นการช่วยบำรุงสุขภาพ แล้วก็ยังช่วยบำรุงผิวพรรณของเด็กในท้องได้ด้วย นอกจากนี้ยังให้แม่รับประทานหลังคลอดลูกเพื่อที่จะช่วยฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาแข็งแรงได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงจะได้มีน้ำนมเยอะๆให้ลูกได้ดื่มกิน จากเรื่องราวนี้เองก็เลยทำให้ชาวจีนนั้นยกย่องกระเพาะปลาให้เป็นโสมทะเล นับเป็นหนึ่งในสี่อาหารอันโอชะของท้องทะเลร่วมกับหอยเป๋าฮื้อปลิงทะเลและครีบฉลาม พอเรื่องเป็นแบบนี้ครอบครัวชาวจีนจึงเริ่มเก็บสะสมกระเพาะปลากันมากขึ้น ถึงขั้นเก็บเป็นสินทรัพย์เป็นมรดก รวมถึงมีผู้ประกอบการบางรายก็ซื้อเก็บเช่นกัน อย่างที่เราจะเห็นได้ตามร้านรับซื้อกระเพาะปลาย่านเยาวราชคำถามต่อมาที่หลายคนน่าจะสงสัยว่า แล้วทำไมกระเพาะปลาที่เราทานกันเนี่ย บางร้านก็มีราคาแพงมากบางร้านก็ราคาธรรมดาปกติคำตอบมีหลายเหตุผล เหตุผลแรกก็คือกระเพาะปลาน้ำแดงที่ส่วนใหญ่ได้ทานกันอาจจะไม่ได้ทำมาจากปลาแท้ แต่เป็นกระเพาะปลาเทียมที่ทำมาจากหนังหมู และสำหรับผู้ที่อยากรู้ว่าสิ่งที่เราทานเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของปลา หรือเป็นส่วนหนึ่งของหนังหมูกันแน่ เราก็สามารถสังเกตได้เอง โดยถ้าเป็นกระเพาะปลาจะมีลักษณะทรงโค้งเรียบและเนื้อแน่น แต่หากเป็นหนังหมูจะมีรูปร่างที่แบนหยาบและมีฟองอากาศกระจายทั่วผิว อีกส่วนหนึ่งที่แม้ว่าจะเป็นกระเพาะปลาแท้ๆแต่กลับมีราคาถูกก็เพราะว่ากระเพาะปลาที่นำมาใช้นั้นเป็นแบบทอด ที่เป็นการนำกระเพาะปลาที่ตากแห้งมาทอดจนฟู แต่จะมีอายุในการเก็บที่ไม่นาน ซึ่งต่างจากกระเพาะปลาที่มีราคาแพงที่เป็นการเอาถุงลมปลาแบบสดมารีดน้ำออกจนหมด แล้วนำไปตากแดดให้แห้งสนิทเท่านั้น ซึ่งสามารถรักษาคุณภาพและอายุของวัตถุดิบได้ดีกว่า รวมถึงมีรสชาติและเนื้อสัมผัสที่ดีกว่าอีกด้วย อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าแม้จะเป็นกระเพาะปลาสดเหมือนกันก็ยังมีราคาที่ต่างกัน ประเด็นคืออะไรที่ทำให้กระเพาะปลาสดเหล่านี้มีราคาที่ต่างกัน อย่างแรกเลยก็คือพันธุ์ปลายิ่งถ้าสูญพันธุ์ไปแล้ว หรือหาจับได้ยากก็จะยิ่งมีราคาสูง ปัจจุบันกระเพาะปลาที่ติดหนึ่งในอันดับที่มีราคาแพงที่สุด อยู่ที่ประมาณ 10 ล้านบาทต่อกิโลกรัมเป็นสายพันธุ์กิม
จี
ซึ่งเป็นชนิดปลาน้ำลึกที่หาได้ยาก และได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายของประเทศจีนแล้ว ต่อมาคือลักษณะของกระเพาะปลายิ่งมีขนาดใหญ่ ยิ่งดีและก็ต้องมีสภาพสมบูรณ์ นอกจากนั้นความเก่าก็สำคัญ เพราะคนเชื่อว่ายิ่งกระเพาะปลามีอายุยิ่งจะช่วยเพิ่มสรรพคุณเป็นยาบำรุงมากขึ้น ซึ่งความเก่านี้เองจะสังเกตได้จากสีของกระเพาะปลายิ่งสีเหลืองเข้มแปลว่ายิ่งมีความเก่ามาก นอกจากนี้กระเพาะปลาที่ดีควรมีกลิ่นน้ำทะเลอ่อนๆแต่ไม่มีกลิ่นคาว แล้วรู้หรือไม่ว่าเพศของปลาก็เป็นตัวกำหนดราคาเช่นกัน หากกระเพาะปลาทั้งสองมีลักษณะที่ไม่ได้แตกต่างกันแต่มีเพศต่างกัน โดยปกติแล้วกระเพาะปลาเพศผู้จะมีราคาสูงกว่าเพศเมียเนื่องจากกระเพาะปลาเพศผู้จะมีความหนาเนื้อแน่น และไม่ละลายในปาก รวมถึงเชื่อว่าจะมีสรรพคุณที่มากกว่าขณะที่กระเพาะปลาเพศเมียมีความบางและอ่อนนุ่มมากกว่า ส่วนปัจจัยสุดท้ายก็คือแหล่งที่มาหากจับปลาได้ที่ทะเลจีน ตะวันออกหรือทะเลจีนใต้จะถือว่ากระเพาะปลาที่ได้มีคุณภาพมากเมื่อเทียบกับแหล่งอื่นๆ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของกระเพาะปลา ซึ่งเราก็พอสรุปได้ว่าราคาของกระเพาะปลาที่สูงนั้นเกิดมาจาก ความเชื่อเรื่องสรรพคุณการเป็นยาบำรุง และความต้องการที่ยังมีอยู่มาก ขณะที่จำนวนสินค้านั้นหาได้ยากขึ้น และถามว่ามูลค่าของกระเพาะปลาที่ราคาสูงหลัก10 ล้านบาท เป็นเรื่องแปลกหรือไม่ ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองส่วนบุคคล เพราะของสะสมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเก่านาฬิกากระเป๋าแบรนด์เนมแต่ละอย่างก็มีมูลค่าที่สูงมากขึ้นอยู่กับกลุ่มคนที่ยอมจ่าย สิ่งเหล่านั้นว่าเห็นคุณค่าจากราคาที่จ่ายไปหรือเปล่า